เรื่องการงานนะก่อนหน้านี้น้องริทเดอะสตาร์ของเราเนี่ยทำให้แฟนคลับเสียน้ำตาเพราะประกาศว่าหันหลังให้กับวงการบันเทิงชั่วคราว
ค่ะ
เพื่อมุ่งมั่นในเรื่องของการเรียนคณะแพทยศาสตร์อย่างเต็มตัวของมหาวิทยาลัยขอนแก่นจนล่าสุดผลการความตั้งใจความมุ่งมั่นที่ทำให้แฟนคลับของหนุ่มริทปลาบปลื้มเมื่อหนุ่มริทได้เข้าพิธีรับเสื้อกาวในฐานะนักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่
อืม
3 ก่อนขึ้นชั้นปีที่
ค่ะ
4 ซึ่งถือว่าเป็นประเพณีของทางมหาวิทยาลัยที่ปฏิบัติสืบต่อกันมายาวนานแล้วนะคะซึ่งเขาบอกว่างานนี้เนี่ยพอเวลาน้องฤทธิ์ขึ้นปี
อืม
4 จะต้องออกภาคสนามดูแลผู้ป่วยจริงๆในโรงพยาบาลแน่นอนว่าแฟนคลับเนี่ยภูมิใจแต่คนที่ภูมิใจมากกว่านั้นนั่นคือคุณพ่อและคุณแม่ของน้องฤทธิ์รวมถึงเพื่อนๆคนอื่นๆนะคะที่พร้อมใจกันทวิตข้อความแสดงความยินดีกับน้องฤทธิ์ตลอดทั้งวันรวมถึงหนุ่มกันนภัทรด้วยนะก็เดี๋ยวลองไปฟังหนุ่มฤทธิ์ดูนะคะตอนนี้ถือว่า ปลาบปลื้มใจมากดีใจตื่นเต้นเพราะว่ามาครึ่งทางแล้วเข้าใจไหมมาครึ่งทางแล้วนะคะแล้วก็พิธีรับเสื้อกาวเป็นภาระอันยิ่งใหญ่ที่รออยู่ข้างหน้าเพราะว่าจะต้องใช้การเรียนต่างๆเนี่ยจะต้องเอาคนไข้มาแล้วก็ถ้าทำประสบความสำเร็จคือ
ราศีเริ่มมาละ เออครึ่งทาง ทีนี้ก็คือว่า
หายเหนื่อยแน่นอน
ทฤษฎีลดลงปฏิบัติเยอะขึ้น
ปฏิบัติเยอะขึ้นหลังจากนี้ไปนะคะเหลืออีก3ปีที่ต้องทุ่มเทหนักๆแล้วก็อ้อนแฟนเพลงทุกคนบอกว่าอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะ
ต้องร้องเพลงคนไข้ฟัง
อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะคะแล้วก็ผลการเรียนดีมากเขาบอกว่าอยู่ในระดับ A ถึง B ตลอด
อืม
แม้ช่วงที่เรียนอยู่จะต้องรับงานบันเทิงในบางครั้งนะหนุ่มฤทธิ์ของเราลองไปฟังดูว่าที่นายแพทย์หนุ่มขวัญใจแฟนคลับแห่งบ้านเดอะสตาร์น้องฤทธิ์นะคะในการพิธีรับเสื้อกาวนะตัวเล็กแต่ว่า
ตัวเล็ก
หัวสมองใหญ่นะคือเก่งมากเหมือนน้องไอ้นี่ไง
เออ
ชื่อน้องอะไรนะตอนนี้โตแล้วอ่ะที่ถูกต้องนะคะป่ะที่
ใคร เออเออเออรู้
ชื่ออะไรน้องเดี่ยวฮะเดียวใช่ไหมน้องเดี่ยวอะไรนะนั่นนะก็เก่งเหมือนกันเก่งแต่เกิดอ่ะโอเคลองไปฟังน้องฤทธิ์นะคะเดี๋ยวเราใส่โฟนอินกันหลังจากนี้
ใช่ใช่ อืม อืม
นี่
อ๋อการฝากมาเหรอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
Congratulation
เย้
เมื่อสักครู่ไปยืนดูพี่ฤทธิ์เดี๋ยว
ฮะ
เอาให้เนาะไปยืนดูพี่ฤทธิ์เหมือนแบบ
อ่ะ
ดูลูกชายหรือว่าน้องชาย
อ๋อ เหมือนลูกชายกำลัง
รับปริญญาเลย
ใช่เหมือนเป็นงานรับปริญญาย่อมๆวันนี้นะครับแต่ว่าเป็นแบบว่าครึ่งทางของนักศึกษาแพทย์
เออค่ะ นี่ ใช่
คือคนอื่นเขาเรียนกันแบบ4 ปีจบอะไรเงี้ยไงถ้าเรียนแบบลงหน่วยกิตเยอะหน่อยก็3 ปีจบอะไรเงี้ยอันนี้เรียนทั้ง6
อ่า
ปี
โห
ใช่ก็เพิ่งมาถึงครึ่งทางเองก็เป็นงานให้กำลังใจอะไรประมาณนี้
ภูมิใจไหมคะได้เสื้อนักศึกษาแพทย์นี่ตรงนี้
ภูมิใจนี่ครับก็ตามชื่อเลย
เรืองฤทธิ์สิริพานิช
ก็ภูมิใจมากนะครับก็เสื้อตัวนี้เป็นเสื้อที่รอคอยมานานตั้งแต่เข้าปีหนึ่งมาก็เห็นรุ่นพี่เขาใส่กัน
ค่ะ อ่า อ่า
ก็วันนี้ก็ถึงคิวของเราแล้วที่จะได้ใส่เสื้อตัวนี้แล้วก็เขาบอกว่าเป็นเสื้อที่ นำมาซึ่งภาระและหน้าที่และความรับผิดชอบอันหนักอึ้งมาก
ความรับผิดชอบ ค่ะยิ่งกว่าซูเปอร์แมนเนาะ
ไม่ขนาดนั้นนะครับนะฮะก็คือเหมือนกับว่าต่อไปเนี่ยก็คือจะต้องคือปกติเนี่ยปี 1ถึงปี3ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือจะต้องเรียนในห้องเรียนเรียนเลคเชอร์แล้วก็สอบอะไรประมาณนี้ธรรมดาเหมือนนักเรียนทั่วไปแต่คราวนี้เนี่ยการเรียนจะเปลี่ยนไปแล้วอีก3
ค่ะ
ปีที่เหลือเนี่ย
ค่ะ
ก็คือจะต้องขึ้นไปบนโรงพยาบาล
ค่ะ
ไปลาวอร์ดไปเข้าเวรไปดูแลคนไข้ไปซักประวัติเขาไปตรวจเร่างกายเขาว่าเขาเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นถึงของจริงแล้วตอนนี้
ค่ะ ใช่ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะ
ใช่ เหนื่อยครับก็เขาบอกว่าวันหยุดเสาร์อาทิตย์ไม่มี
ค่ะ อ่า
นะครับวันหยุดนักขัตฤกษ์แบบสงกรานต์ปีใหม่ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ก็
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเป็นความฝันของพี่ฤทธิ์ตั้งแต่เด็กแล้ว
ใช่ ใช่ครับก็ยังไงก็ ต้องทำเต็มที่อยู่แล้วแหละนะครับถึงแม้ว่าจะเหนื่อยเขาบอกว่าปีที่เหนื่อยที่สุดของการเรียนแพทย์
อ่า
ที่จะต้องปรับตัวคือจะมีปี2ซึ่งฤทธิ์ผ่านมาเรียบร้อยแล้วนะครับอีกปีหนึ่งก็คือปี4 ก็คือปีที่ฤทธิ์กำลังจะเผชิญนี่แหละ
ค่ะ อืม
<laughs> นะครับก็อาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ก็จะพยายาม ไปโผล่หน้าจอให้ได้นะ <laughs>
ให้ดีที่สุด โอ้โหไม่เป็นไรค่ะแต่วันนี้แฟนนอกจากแฟนคลับมาเดี๋ยวไล่ก่อนเลยนี่ของพี่กันตัวแทนพี่กันนี
ฮะ อ๋อการฝากมาเหรอโอ้ขอบคุณครับ
่ ดอกไม้ แต่ว่าที่เซอร์ไพรส์คือนี่
ขอบคุณฮะ ทำไมกันไม่เป็นดอกเงินล่ะ
นี่ไงมี
ฮะ อ๋อมีการ์ดด้วย
นี่อ่ะเปิดพร้อมกันหนึ่งสอง สาม เขามีเงินให้40 บาท
โอ้
รับ40
นภัส
อ่ะพระพาเขียนบอกว่า
ได้ข่าวว่า ก็ร่ำก็รวยซื้อบงซื้อบ้านให้
ยินดีด้วยนะเพื่อน
ยินดีด้วยนะเพื่อนง่ายเอ้ยยาก ใส่ดีๆนะเสื้อกาวระวังเหนียวติดตัวฮ่าฮ่า ตลกจุงเบยล้อเล่นเอาดีๆและภูมิใจ
ใน
ในตัว
ตัวมึง
มึงนะลิศพูดกันแบบเพื่อนขอให้เป็นคุณหมอ
เออ เต็มตัว
เต็มตัวไวๆนึกว่าตัวเต็มวัยนะครับจะไปรักษาจากเพื่อนง่ายครับ
เออ ค่ะแต่ว่า
อ๋อมีเงิน
40 บาทนี่
40 บาท โทษนะครับเก็บไว้ซื้อขนมกินเองเถอะนะกันนะ <laughs>
โอ้อ่ะมีของ
ครับขอบคุณมากขอบคุณมากที่ยังนึกถึงพี่แก้ม
พี่แก้มด้วย นี่พี่แก้มเป็นนี่
ฮะ อะไร
เปิดดูอ่ะถือให้
เดี๋ยว
พี่แก้ม
ฝากถุงฝากถุง
ฝากถุงอ่ะถุง
อันนี้อะไรเนี่ย เดี๋ยวทำไมต้องคิตตี้ด้วยเนี่ย
กระเป๋าพยาบาล ก็พี่แก้มชอบกิน
อ๋อพี่แก้มคิตตี้แล้วก็ใส่กระเป๋ารูปลายพยาบาลนะครับมาให้
ใช่แล้วพี่แก้มก็มี
เดี๋ยว
อะไร
พวกมาทำไมเนี่ย
นี่ไงพี่แก้ม
นี่คือเพื่ออะไร
ปากกา
อ๋อปากกาโทษครับนึกว่าพวก <laughs> อ๋อโทษ
อ่านให้ยินดีกับอีกก้าวของน้องนะจ๊ะพี่ก็ไม่รู้จะให้อะไรเห็นกระเป๋าใบนี้มีสัญลักษณ์โรงพยาบาลเลยซื้อให้ เลือกไม่ถูกว่ะ
นี่
และคงมีแกคงมีหมดแล้วฮ่าฮ่ายังไงก็ดีใจเห็นน้องก้าวไปอีกก้าวนะพี่ให้กำลังใจเสมอจากพี่แก้มสุดสวยที่สุดนี
สวยจ่ริงๆ
และมีอีกมากมายเลยวันนี้ก็
ครับ ขอบคุณมากเลยขอบคุณมากเลยนะครับ
มีม้าทองคำมีจากแฟนคลับด้วยเดี๋ยวค่อยดูภาพตอนหลังเนาะ
โอ้จริงๆนะครับก็ขอบคุณมากจริงๆมาแต่ตัวไม่ต้องทัวร์ยกแก๊งขนาดนี้ก็ดีใจแล้วนะครับ
พูดขอบคุณแฟนคลับเลยค่ะวันนี้ก็มารอกันตั้งแต่หัววัน
ก็ ขอบคุณมากๆเลยที่มาวันนี้แล้วก็แบบ
ค่ะ
ก็รู้สึกผิดด้วยเหมือนกันที่แบบว่าคืองานวันนี้มันจะเป็นงานในกิจกรรมในฮอลล์ส่วนใหญ่เป็นในห้องบรรยายส่วนใหญ่อะไรประมาณนี้ก็คืออาจจะแบบบรรจุได้แฟนคลับได้ไม่พออะไรเงี้ยก็จะมีแบบว่า
มาลองนอก
ผู้ปกครองเยอะด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็อย่างเงี้ยแล้วก็แฟนคลับก็มารอกันข้างนอกแล้วก็ได้เห็นฤทธิ์ตอน
ค่ะ อืม
คืองานเริ่มตั้งแต่8 โมงเช้า
ค่ะ
ฤทธิ์ก็ไม่รู้แหละเพราะฤทธิ์ก็ไม่ได้เดินมาตรงนี้ว่ามากันตอนไหนแต่ว่า
อ่า
ได้เห็นจริงๆก็คือเริ่มประมาณบ่าย 4เนาะที่แบบได้เห็นฤทธิ์เดินออกมาตรงถวายบังคมข้างหน้าเมื่อกี้นี้
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอบคุณมากขอบคุณมากจริงๆแล้วก็ดีใจมากนะครับที่ยังอยู่กับฤทธิ์นะก็อยู่กับฤทธิ์ก็ต้องอดทนเยอะกว่าชาวบ้านหน่อยนะครับงานการก็ไม่ได้มีให้ดูเลย
เออ
นะครับซิงเกิลเพลงก็ไม่มีให้เห็นอะไรเงี้ยแต่ก็ยังอยู่กับฤทธิ์อยู่ก็
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากจริงๆครับ
ค่ะแต่เมื่อวานงาน A to Z โฟนอินไปเป็นไงบ้างคะเพื่อนแซวกันใหญ่เลย
อิน อ๋อคิดถึงณภัทรบอกว่า
แล้วพัดเหงา
ณภัทรเหงาบอกว่าคนอื่นเขามาเป็นคู่ณภัทรไม่มีคู่อยากให้เรื่องฤทธิ์อยู่ด้วย
อ่า อ่า อ่าแล้วเรื่องฤทธิ์ว่าไงบ้างคะ
เรื่องฤทธิ์ก็เลยจัดให้นะครับบอกว่าจะโทรมาทุ่มครึ่งเรื่องฤทธิ์นอนรอแต่ทุ่มหนึ่ง2
ว่า
ทุ่มยังไม่โทรมาเลย
งานมานานนั่งอยู่ด้วยกันเนี่ยแหละ
หลับจนฝันน่ะเมื่อวาน
ฝันว่า
ฝันว่าไปทะเล
อันนี้เรื่องจริง
พูดจริงๆคือแบบโอ้คุณณภัทรคุณโทรมาเขาบอกว่า อะไรนะแบบงานแบบว่าอยากให้มันๆหน่อยอะไรเงี้ยก็เลยนานหน่อยไม่เป็นไรนอนรอก็ได้หลับ
นะ อยากให้เป็นคู่ ค่ะ
ครับ
จะมีงานได้ปี22นี้พี่ฤทธิ์มีงานนี่
อ๋อใช่ครับเดี๋ยวมีงานก็ขอรับบ้างเพราะ
อ่าเดี๋ยวจะไม่ได้รับละ
กี่เดือนแล้วอ่ะเป็นเดือนแล้วอ่ะที่ไม่ได้รับใช่ครับ
ค่ะ ก็ศูนย์ศิริกิติ์
ใช่ครับเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะปิดเทอมแล้วก็จะมีมาบ้างมีงานบ้าง
หน่อยอืม
ใช่ครับ
ค่ะแต่อนาคตในวงการล่ะคะของพี่ฤทธิ์
ก็อย่างที่บอกคือตัวนี้แบบนำมาซึ่งภาระและหน้าที่อันหนักอึ้งนะครับก็เวลาเรียนก็จะน้อยลงมาก
อ่า ค่ะ
วันเสาร์อาทิตย์ก็จะไม่มีอะไรอย่างเงี้ยก็เดี๋ยวต้องคือถ้ามีก็จะรีบแจ้งว่าอะไรที่สามารถไปทำงานได้หรือว่าอะไรเงี้ยก็คือ
อ่า
ก็อดทน
ค่ะ
นิดนึงก็อีก3 ปีก็จะจบแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ปีหน้านี้ก็ปี 4ที่จะเรียนนี้ก็จะหนักหน่อยก็เป็นกำลังใจให้ด้วยฮะ
ฝากซิงเกิลใหม่ด้วยนะคะชอบก็จีบ
เอ้ยนานแล
เอาเหรอ้
วใช่ฮะ
แซวเล่นค่ะท้ายที่สุดอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมคะวันนี้คุณพ่อคุณแม่ไม่มา
ขอบคุณใครเป็นพิเศษ ก็จริงๆต้องขอบคุณทุกคนเลยนะครับตั้งแต่คุณพ่อคุณแม่ก็ที่แบบว่าก็
ค่ะ
ดูแลกันมาตลอดนะครับก็อย่างวันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายรูปกันยังไม่ถ่ายรูปกันเลยนะเพราะว่า
ยังไม่รู้ใครเลย
คนเต็มไปหมดหลายๆคนก็อาจจะแบบเห็นเราครั้งแรกก็อาจจะอยากถ่ายรูปด้วยเยอะหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็เลยอาจจะเดี๋ยวถ่ายกันทีหลังก็ได้เพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันตลอดอะไรเงี้ยขอบคุณก็อาจารย์ทุกคนที่
คลิป ค่ะ
เคี่ยวเข็นฤทธิ์มาจนจบปี 3 นี้
อ่า
นะครับแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคน
ค่ะ
นะครับที่แบบว่าอย่างที่บอกคืออดทนมากกับฤทธิ์อดทนมากไม่ได้เห็นฤทธิ์ก็ยืนรอตั้งแต่กลางวันนะครับแล้วก็มากันตั้งแต่ไกลตั้งแต่กรุงเทพตั้งแต่ต่างจังหวัดอะไรเงี้ยมากันเต็มไปหมดนะครับแล้วก็ขอบคุณพี่ๆนักข่าวด้วยที่แบบ
อ่า เย
ใจปั้ม้มากที่แบบว่า มาไกลอ่ะคือแบบยอมแบบเสียสละเวลาเดินทางมาเพื่อแบบมาเก็บภาพที่แบบไม่ได้แบบทั้งวันอย่างนี้ด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะแล้ววาเลนไทน์พี่ฤทธิ์ก็จะอยู่ที่
ที่เนี่ยแหละฮะ
อ่า
ใช่
อ๋อเหรอ
ที่ขอนแก่นนี่แหละ
ไม่ได้ไปไหนหรอ
ไม่อ่านหนังสือเหมือนเดิมตามสไตล์เพราะว่ายังสอบไม่เสร็จเหลืออีกตัวหนึ่งที่ต้องสอบ
อ๋อ ค่ะ เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะก็วันนี้ทานข้าวอิ่มๆด้วยนะคะ
ยังไม่ได้ทานข้าวเลยทั้งวัน
สู้ๆขอบคุณพี่ฤทธิ์ค่ะ
ครับขอบคุณมากเช่นกันครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ เออ เอาดอกไม้เอาอะไรไหม แล้วแต่
เอาไหมอ่ะ
พี่แจ๊คพี่แจ๊คพี่แจ๊ค เดี๋ยวการที่
นะคะก็ได้เองแบบเต็มๆนะคะก็จะมีพี่แก้มอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีบรรดาแฟนคลับนะคะที่ฝากของไปร่วมแสดงความยินดีด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งขั้นที่จะก้าวเข้าสู่ความ
ใช่ใช่ เออ อืม ครึ่งหนึ่งละก็เรียน
ประสบความสำเร็จเรื่อยๆแล้วเขาเรียกว่าอย่างน้อยมันก็มีแรงไม้ผลักดันขึ้นไปอีกอ่ะ
เออ ดีอ่ะ ใช่ใช่ 6 ป
ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งี นะคะ